สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่เคารพรักวันนี้วันที่สี่เดือนพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้ไม่ใช่สวนพ่อน้องไอติมนะครับเป็นสวนของอีกท่านหนึ่งนะครับแล้วก็ต้องขอบอกนะครับแปลงนี้เป็นแปลงเล็กๆเพราะท่านมีทั้งหมด ก็หลายแปลงอยู่เหมือนกันแต่แปลงนี้เป็นแปลงสาธิตของท่านเป็นแปลงสาธิตที่ปลูกสองต้นนะครับพี่น้องอ่าต้องขอกราบเรียนว่าแปลงนี้ ยังไม่ถึงสี่ปีเต็มนะครับ ยังไม่ถึงสี่ปีเต็มนะครับ ท่านสังเกตเห็นว่า ต้นสวยงามมากครับจะเอาดอกปีนี้นะครับพี่น้อง ปลูกคู่ครับ อาจจะให้ดูนะครับ ว่า อีกไม่กี่วันนี้แหละครับ จะเอาดอกแล้วครับ นี่ครับลักษณะ ของปลูกคู่ อยู่ในลักษณะเช่นนี้นะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปข้างในให้ดูนะครับ นี่ครับ คู่อยู่ประมาณสักหนึ่งเมตรนะครับ ทุเรียนนี้ยังไม่ถึงสี่ปีก็ถือว่าสวยมากนะครับแล้วทีนี้ ท่านก็กำลังมาแต่งกิ่งแขนงสังเกตดูนี่ดีๆนะครับท่านจะตัดกิ่งแขนงท่านจะไม่ตัดหมดนะครับโทษทีนะครับมือครับนี่ท่านจะตัดให้เห็นอยู่อยู่ตรงนี้ให้อยู่อย่างนี้นะครับส่วนใหญ่ดอกเขาจะมาออกอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ให้อยู่ในอยู่ลักษณะเช่นนี้อย่าไปตัดถึง ถึงหน้ากิ่งเลยครับนี่ครับเป็นเช่นนี้นะครับ ที่แปลงตรงนี้ มีไม่ถึงไร่นะครับ สามารถปลูกได้ประมาณสักหกสิบต้นครับหกสิบต้น ไอ้ตรงนี้เป็นที่เล็กๆเองครับแต่สำหรับท่านเองก็มีอยู่สองร้อยไร่นะครับต้องขอบอกนะครับปีนี้สำหรับ ท่านเองแต่วันนี้ท่านมาสอยกิ่งแขนงเพื่อ จะทำการ ชัก ให้ออกดอกใช่ไหมครับชักนำให้ออกดอกนะครับพี่น้องสังเกตดูดีๆอีกครั้งหนึ่ง นี่ครับการตัดกิ่งแขนงก็อยู่ลักษณะเช่นนี้นะครับ ให้ให้เหลือปุ่มๆอยู่ตรงนี้นะครับโอ้ต้นสวยมากครับพี่น้องเอ๋ย ยังไม่ถึงสี่ปี โอ้โห ถือว่าสวยงามมากครับเราจะไปดูต้นที่ยังไม่ ได้ตัดกิ่งแขนงนะครับแต่เราก็อยากจะสัมภาษณ์ คุณลุงนะครับแต่คุณลุงก็บอกว่ายังไม่พร้อมนะครับปีนี้ ท่านก็บอกว่าที่สวนของท่านก็โอ้มีอยู่หลายพันต้นนะครับแต่ไอ้จุดนี้มันเป็นจุดเล็กๆเป็นที่ที่งอกออกมา เราจะพาไปชมครับ ท่านก็มาสอยกิ่งแขนงนะครับ มาเคลียร์หญ้า พร้อมแต่สวนนี้ธรรมชาตินะครับ ไม่ได้ ทำสาร มาอีกหนึ่งต้นนะครับเราจะให้ดูว่าไอ้ต้นนี้ยังไม่ได้ตัดกิ่งแขนงออกนะครับจะเป็นลักษณะเช่นนี้นะครับแต่ที่ผ่านมาก็ให้ดูตรงที่ตัดเรียบร้อยแล้วเราก็อยากถามคุณลุงเหมือนกันนะครับแต่คุณลุงบอกว่ายังยังยังครับยังไม่พร้อมนะครับเราก็ต้องอ่าเอามาให้ดูก่อนแค่นั้นนะครับ ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าแปลงนี้ไม่ได้ทำสารนะครับพี่น้องเป็นธรรมชาติล้วนๆแล้วก็ยังไม่ถึงสี่ปี เอาให้ให้ให้ดูให้ชม ก่อนนะครับ เพราะวันนี้ คุณลุงมาตัดกิ่งแขนงนะครับอยู่ในขั้นตอนของการตัดกิ่งแขนง ลักษณะการตัดกิ่งแขนงท่านก็บอกว่าอย่าตัดเข้าไปลึกมาก ขอให้มันมีปุ่มปุ่ม เวลาช่วงเขาออกดอกเขาจะออกดอกอยู่ตรงตรงที่มีปุ่มนั่นแหละครับเอาแวบๆมามามาเลยครับดูมาอีกครั้งหนึ่งครับ อ่าบางท่านก็ถามว่าโอ้ปลูกสองต้นเป็นลักษณะเช่นนี้เองก็ลักษณะเช่นนี้แหละครับแล้วก็เราก็ตัดแต่งกิ่งตรงกลางออก นี่ครับลักษณะเช่นนี้นะครับ สังเกตดูการตัดกิ่งแขนงนี่ครับนี่ครับ นี่คือการตัดกิ่งแขนง คุณลุงจะเอาไว้ให้เป็นปุ่มตรงนี้ส่วนใหญ่ดอกเขาจะมาออกอยู่ตรงตรงตรงนี้นะครับ ช่วงวันที่ดอก เดี๋ยวจะพามาดูอีกหนึ่งครั้งนะครับ ช่วง คุณลุงทำดอก เอ่อเรายัง ไม่มีโอกาสที่จะไปแปลงใหญ่ของคุณลุงเลยครับ ก็มีหลายพันต้นนะครับแต่ไอ้แปลงนี้มันอยู่ใกล้ๆบ้านของสวนพ่อน้องไอติมก็เลยแวบเข้ามาพาท่านมาดู ถือว่าใบพร้อมแล้วครับรอแต่สภาพอากาศลมหนาวเข้ามาเต็มรูปแบบ ก็ พร้อมที่จะออกดอกได้แล้วครับพี่น้องสังเกตดูดีๆนะครับโอ้โหครับ ถือว่าสวยงามมากครับพี่น้องเอ๋ย นี่ครับ วันนี้มาให้ชมนะครับมาให้ชมว่าการปลูกทุเรียนต้นคู่ต้นคู่เขาจะออกมาเป็นลักษณะเช่นนี้นะครับ ออกมาเป็นลักษณะเช่นนี้นะครับ นี่ร่องกลาง ก็อยู่ประมาณสักสิบเมตร แล้วแต่ละแต่ละโคกนี้ก็อยู่ประมาณสัก ก็หนึ่งเมตร นี่ครับ โอ้ต้นนี้ทำไมมันสวยจังล่ะ โอ้โห แต่คุณลุงบอกว่าเอาลูกปีแรกนี้ ใส่เต็มที่เลยครับ เอาไว้เยอะๆเลยครับถ้าไว้น้อยเดี๋ยวก็ เป็นขี้ไปเลยเลยครับพี่น้อง เอาครับวันนี้ก็ให้มาชมแค่ว่าทุเรียนปลูกต้นคู่เขาจะออกมาลักษณะเช่นนี้แล้วก็ทุเรียน ยังไม่ถึงสี่ปีก็เป็นลักษณะเช่นนี้แล้วก็พร้อมที่จะเอาดอกในไม่กี่วันข้างหน้านะครับแต่เราก็ อยากจะ สอบถามคุณลุงอยู่เหมือนกันแต่คุณลุงว่ายังไม่พร้อมครับเราก็ไม่ไม่ไม่รบกวนท่านนะครับนู่นนู่นท่านอยู่ต้นสุดท้ายนู่นแหละครับพี่น้อง เอาแต่ถ้ามีโอกาสเราจะไปเข้าแปลงใหญ่ของท่านนะครับเพราะแปลงใหญ่ของท่านก็ มีเป็นพันๆต้นถึงเวลานั้นเราค่อยไปสอบถามท่านอีกครั้งหนึ่ง เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ